เป็นอีกหนึ่งคู่ที่ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าคู่จิ้นหรือคู่ฮา สำหรับคู่ของหนุ่มบอยปกรณ์ฉัตรบริลักษ์และคุณยายป๋อมแปมนิติ ที่ทางคุณยายป๋อมแปมเขาก็ออกมายอมรับอย่างเป็นทางการแล้วว่า เธอนั้นปลื้มหนุ่มบอยแบบสุดหัวใจ และต้องเรียกว่าไม่ใช่แค่ปลื้มอย่างเดียว เพราะคุณยายป๋อมแปมเขาเดินหน้ารุกทั้งจีบทั้งหยอดฝ่ายชายอย่างหนัก ถึงขั้นประกาศตัวเองว่าเธอคือป๋อมแปม นิติ ชัยชิตาธรฉัตรบริลักษ์กันเลยทีเดียว ซึ่งเอาจริงๆแล้วที่คุณยายประกาศตัวแบบนี้แฟนคลับเขาก็ชอบอกชอบใจกันอย่างมาก ถึงขั้นช่วยเชียร์ช่วยชงกันอย่างหนัก และก่อนหน้านี้ที่หนุ่มบอยได้ออกมาโพสต์ภาพสตูดิโอของคุณแม่งามทิพย์ที่ทำขึ้นพร้อมประกาศให้เช่า ซึ่งเป็นสตูดิโอทรงเรือนไทยสีขาวสุดอบอุ่น งานนี้คุณยายป๋อมแปมของเราก็ไม่รอช้า โผล่เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าเราจัดงานหมั้นที่นี้กันเนาะ ซึ่งงานนี้คนก็พากันแซวทั้งคู่กันอย่างมากมายเลยทีเดียว ล่าสุดคุณแม่งามทิพย์ได้โพสต์รูปคู่กับป๋อมแปม พร้อมแคปชั่น คนนี้ที่แม่เลือก โดยหนุ่มบอยก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ลงแบบนี้ยิ่งเหิมเกริมไปอีก เหล่าบรรดาแฟนคลับก็ได้เข้ามากดไลค์พร้อมคอมเมนต์ว่า สะใภ้ใหญ่บ้านฉัตร คุณแม่เลือกแล้วจบ ที่สุดต้องหยุดที่คนนี้นะแม่ สะใภ้คนโตเหมาะสมมากค่ะคุณแม่